โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคน โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคน วันนี้ก็จะมา กล่องให้เกม Head Soccer กันนะ โอเค จะให้เกม Head Soccer กันใช่ไหมโอเค อันนี้เป็นฉบับแม็กแก้ไขนะฉบับอันที่แล้ว คนดูไม่เข้าใจกันนะโอเคมาแก้ไขกันนะ โอเคนะ อันดับแรกตัวที่ใช้นะ ก็ใครที่หาโหลดได้ก็ไปหาโหลดเอาเองนะ ใน Google นะ โอเค Google พิมพ์คำว่าเนี้ย L U K Y นะ Luckily เนี่ยพิมพ์เข้าไป พิมพ์ตามเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดไว้ก่อน โอเค ใครไม่ทันก็กอได้อะพอคุณติดตั้งได้มาก็ นะพอคุณติดตั้งเสร็จใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม รอก่อนนะ มันก็จะขึ้นมาตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็กดติดตั้งได้แบบปกตินะ เข้ามาก็กดตัวนี้เป็นรูปอมยิ้มเนี่ยเข้ามาก็กดตัวนี้ กดเข้าไปนะ คุณจะเห็นว่ามันมีเกม Head Soccer อยู่กดคลิกตรง Head Soccer กดเนี้ย Open Menu Form เนี่ยกดเข้าไป คุณก็เจอเนี่ยโอเคนะ เป็นรูปปลั๊กตัวนี้อย่างเดียว ที่มันมีคำว่ายาวๆจะกดคลิกเข้าไป จากนั้นคุณกด Apply จากนั้นคุณก็ Preview ดาวน์โหลดอะรอ อันนี้คือมาอัปเดตเวอร์ชันเลย แล้วก็อัปเดตตามปกติ แล้วขึ้นมาก็กลับมาอัปเดตไม่ได้ อันนี้ใครที่สามารถรอก็รอไปได้นะ ใครที่อยากรอก็รอไปได้นะ แล้วแต่คนจะรอ ถ้าเกิดเขารอก็ แต่ผมจะไม่รอนะ ค้าง โอ้ย ค้าง โอเค เอ้ย ค้างว่ะ โอ้ย ยิ่งร้อนๆ อยู่เลย กดจากนาฬิกา โอเค กด Head Soccer กดตัวนี้ ทำตามเลย ไอ้เมื่อกี้ใครที่จะรอก็รอได้ พอหลายคนเข้ามาถึงตัวนี้ใช่ไหม กด Apply รอแป๊บ นี้ไม่ค่อยนานนะ โอเค พอได้ก็รอแป๊บ พอขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหม ให้คุณกดตกลงนะ อันนี้ก็กดโอเคอะไรตามปกติ จากนั้นเข้า Head Soccer พอมาก็คุณคลิกอันแรกนะ จากนั้นกดอัปเกรด เนี่ยคุณก็จะเห็นตามว่าตามมาเป็นโกงบ้าง กดตรงนี้ พอขึ้นมานี้กด yes ก็ได้นะ ทีนี้คุณก็ไปอัพอะไรเองนะ ก็ไปเกิดตัวของอะไรได้ไม่จำกัด เข้าใจกันวะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะมันมีอะไรมากในคลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดอันที่ตามนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดติดตามและกดติดตามกันด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ ไม่รู้จะอัพเปล่า <laughs> บ๊ายบาย เข้าใจกันไหมวะ ไม่เข้าใจคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย